Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just
โอเคผมก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมนะก็อยู่ไปแรกอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ อยู่เกม One Piece Bounty Rush นะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมนะก็ ก็อีกแล้วกูก็เยอะจังวะ นะครับก็ก็อีกแล้วกูไม่พูดก็ได้ไหมวะทุกคนมันจะไม่พูดได้วะทุกคนลองไปพูดดูนะ เออแล้วมันก็จะแบบว่านั่นแหละมันก็จะก็บ่อยหน่อยนะก็วันนี้นะครับก็จะมาอ่ารีวิวนะครับตัวละครที่มีชื่อว่า อี เอ็กซ์ ใหม่นะครับหรือว่าพลเอกคาราซึกินั่นเองนะครับผมนะ คาตาซึกิ อาคาอินุนะครับผม ใช่ <coughs> ป่าวะ ชื่อคาตาซึกินะครับผม นะครับคาตาซึกิร่างใหม่นะ อี เอ็กซ์ นะฮะ อี เอ็กซ์ นะฮะบูทนะบูทลุงนะแต่ว่าแบบได้แค่เวลหกสิบเองอะ เออแล้วผมลองไปลองเล่นมาตาหนึ่งผมว่าค่อนข้างดีนะอืมค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าหกสิบผมจะรีวิวไงไม่ได้อัพใช่ไหมผมไม่ยัดเสร็จด้วยนะครับคือมันมีอีเวนต์อยู่ก็คือตัวละครเนี่ยจะเป็นเวลแปดสิบทั้งหมดนะครับผมนะที่เอาไปใส่ในนั้นนะครับก็จะกลายเป็นเวลแปดสิบให้อัตโนมัตินะครับผมก็ รีวิวเวลแปดสิบนี่แหละเพราะว่ามันก็จะได้ปลดล็อกแบบว่าพวกคุณสมบัติอะไรพวกนี้ด้วยไงนะครับผมนะเนี่ยเห็นปะเห็นปะเออแต่ว่าตรงนี้ไม่ปลดนะเพราะว่ามันต้องเป็น boost นะครับแต่ไม่รู้ว่าในอีเวนต์มันปลดหรือเปล่านะครับผมนะ โอเคผมเนี่ยรูปหน้าปกแม่งโคตรเท่เลยผมบอกตรงเอาจริงรูปหน้าปกไคนุแม่งอย่างเท่ผมบอกเลย นะครับฟังเสียงฟังเสียงไคนุหน่อยนะครับผมคือแบบหน้าปกแม่งอย่างเท่อะนะฮะ เป็นประมาณนี้สำหรับ status อะไรลงอะไรไม่ต้องทำเหรียญไม่ต้องใส่นะครับก็ มาดูกันนะครับก็คือคมเขี้ยวสุนัขเพลิงนะครับผมสำหรับ skill แรกนะครับ <coughs> skill นี้นะครับจะสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ในระยะขอบเขตนะครับที่กำหนดนะครับและซัดศัตรูให้ปลิวนะครับอีกทั้งยังมีโอกาสมอบสถานะไฟท่วมนะครับใส่ศัตรูที่ได้รับความเสียหายนะครับหลังจาก skill ทำงานนะครับผมจะไม่ได้รับไม่ได้รับการไอ้สัตว์เอ้ยลิ้นพันนะเออหลังจาก skill ทำงานนะครับจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวในระยะเวลาที่กำหนดนะครับเมื่อถึงเลเวลห้านะครับจะเพิ่ม อ่าจะเพิ่มผลความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับก็เลเวลห้านะครับคือขั้นที่หนึ่งนะครับผม skill โจมตีสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดผลซัดปลิวนะครับอัตราการเกิดไฟท่วมเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือไปแบบโดนอ่าเขาเรียกว่าอะไรสถานะติดไฟนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็เวลาของผลไฟท่วมเนี่ยคือแปดวินาทีนะครับถือว่าค่อนข้างนานนะครับผมนะก็ความเสียหายไฟท่วมเนี่ยคือ สี่เปอร์เซ็นต์ ของเลือดทั้งหมดนะครับแล้วก็ต่อหนึ่งวินาทีนะครับผมนะความเร็วลดลงเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเวลาคือสิบวินาที cooldown ยี่สิบเจ็ดวิถือว่าค่อนข้างเร็วมากนะครับ สำหรับผมเนี่ยไอ้ skill นี้ skill เนี่ยคือไฮไลท์เลยนะผมไปลองเล่นมาคือแบบว่าแม่งโคตรโคตรดีนะครับคือภูเขาไฟดาวตกเนาะ skill นี้นะครับคือ มอบสถานะอ่าสถานะเพลิงให้ตัวเองนะครับอีกทั้งยังสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ในระยะขอบเขตที่กำหนดนะครับและอ่าติดตั้ง อ่าติดตั้งหลุมแมกมานะครับคือมันจะ set area นะครับ set area เป็นแมกมานะครับสามที่เลยนะครับผมนะสามหลุมเลยนะครับผมนะเออสามหลุมอะนะครับผมลอยเลยชิบหายคนละหลุมกันใน <laughs> คนละหลุมกันนะครับผมหมายถึงหลุมเนี่ยแมกมานะครับมีโอกาสมอบสถานะไฟท่วมใส่ศัตรูด้วยนะครับผมนะหลังจาก skill ทำงานนะครับจะได้รับสถานะไร้เทียมทานด้วยนะครับผมนะอ่านะครับผมนะระหว่างอยู่ในสถานะเพลิงนะครับผมนะประสิทธิภาพของการโจมตีปกติจะสูงขึ้นนะครับและสถานะผิดปกติจะไร้ผลนะครับ แล้วก็อีกทั้งยังสามารถอ่าถล่มแมกมาทีละสามอันได้ในการโจมตีปกตินะครับเมื่อเวลาผ่านไปตามที่กำหนดนะครับจะได้รับความเสียหายตามที่กำหนดสถานะเพลิงจะถูกยกเลิกนะครับผมนะหลุมแมกมานั้นก็จะศัตรูเข้าใกล้นะครับเมื่อเวลาผ่านไปตามที่กำหนด ก็จะเกิดไฟลุกนะครับผมนะและสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ในระยะใกล้นะครับตามขอบเขตที่กำหนดแล้วจึงถูกยกเลิกนะครับอีกทั้งมีโอกาสมอบสถานะไฟท่วมให้ศัตรูได้อีกด้วยนะครับผมนะก็มาขั้นที่หนึ่งในเลเวลห้านะครับก็คืออัตราการเกิดสภาพเพลิงเนี่ยคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับระยะเวลาของผลเนี่ยคือสิบเจ็ดวินาทีนะค่อนข้างนานนะ แล้วก็อ่าล้างผลเนี่ยล้างผลแล้วก็ความเสียหายเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับขั้นที่สองนะครับโจมตีอยู่ที่หกร้อยหกนะครับผมนะก็ถือว่าน่าจะแรงนะหกร้อยหกนะครับ ก็ขั้นที่สองถึงสามนะครับอัตราการเกิดไฟท่วม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับระยะเวลาผลไฟท่วมแปดวินาทีความเสียหาย สี่เปอร์เซ็นต์ ทับหนึ่งวินาทีนะครับแล้วก็ skill สาม ขั้นที่สามพลังโจมตีห้าสิบจริงดิทำไมพลังมันเหลือห้าสิบวะไม่หาย cooldown ที่สิบเก้าวิถือว่าค่อนข้างนานนะฮะ ก็เป็น boost ลุงนะเป็น boost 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 ลุง boost ดาบอะ boost ดาบอะเออ boost สายโจมตีนะครับผม ก็มาที่คุณสมบัติส่วนตัวนะครับก็จะเป็นอ่าตอนที่ตัวเองอยู่ในสถานะเพลิงนะครับจะหลบหลีกผลที่ติดมาโดยไม่ได้รับความเสียหายแค่สามครั้งนะครับจะ reset เมื่อสถานะเพลิงถูกยกเลิกหรือได้รับอีกครั้งครับทำให้สถานะติดไฟเนี่ยไร้ผลนะครับแล้วทำให้สถานะไฟท่วมไร้ผลด้วยเหมือนกันนะครับติดตั้งหลุมแมกมาเมื่อหลบพ้นนะครับ คุณสมบัติที่หนึ่งนะครับผมก็คือสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อถูกอ่าเมื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ในสถานะไฟท่วมนะครับคือความเสียหายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับค่อนข้างเยอะนะครับผมนะแล้วก็ เพิ่ม cooldown การหลบหลีกของศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรูที่เหลือพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของค่าสูงสุดนะครับเล่นเวลา cooldown ของ skill หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและฟื้นฟูพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อ เค โอ ศัตรูนะครับผม ก็แบบอ่านไปเถอะขันนิดนึงต้องขออภัยนะเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปรีวิว Bounty Rush หรือว่าตัวอะไรมาค่อนข้างนานมากแล้วนะครับผมนะต้องขออภัยนิดนึงนะครับมาต่อกันที่คุณสมบัติที่สองนะครับ ก็คือพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะ reset เมื่อโดน เค โอ นะครับเมื่อทำให้ศัตรูในสถานะไฟท่วมนะครับผมนะ แล้วก็ความเสียหายที่ได้รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรูมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับต่อมาย่นเวลา cooldown ของ skill สองนะครับผมเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และย่นเวลา cooldown ของการหลบหลีกเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทีมตัวเองนะครับครองธงสมบัติได้น้อยกว่าทีมศัตรูนะครับผมนะต่อมานะครับคุณสมบัติคุณสมบัตินะครับทำให้อ่าอยู่ในสถานะไฟท่วมในอัตรา สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อถูกเมื่อโจมตีศัตรูนะครับผมนะจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับอาคาตาสึกิของเรานะครับผมนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมแรกกันเลยดีกว่านะครับก็จะรีวิวคู่โคบี้แล้วตอนแรกนะครับแต่ผมเอาไปทีละคลิปดีกว่านะครับเพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผมนะขอเป็นทีละคลิปแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมแรกกันเลยครับผมไป let's go ครับผม โอเคครับผมด่านแรกก็เป็นในอยู่ในด่านของอ่า stage ทิลบาร์กนะครับผมเนี่ย นะฮะก็อืมยังไม่เจออ่าคาตาซึกิตัวใหม่ยังไม่เจอคาตาซึกิตัวใหม่เลยนะเจอแต่แบบว่าร่างเก่านะอืม ชื่อท่ามันชื่ออะไรวะท่าแรกสุนัขเขี้ยวเพลิงวะผมลืมท่าแล้ววะเออถ้าผมพูดชื่อท่าไออาคายนุผิดต้องขออภัยนะผมจำได้แค่ภูเขาไฟดาวตก skill สองนะถ้าไอ อะไรวะคมเขี้ยวสุนัขเพลิงปะไอ skill หนึ่งอะหรือว่าสุนัขเพลิงสี่ชาติวะผมลืมแล้ววะถ้าผมพูดผิดผมต้องขออภัยด้วยนะเออนะครับอาจจะเป็นอ่าสุนัขเพลิงเนาะคมเขี้ยวสุนัขเพลิงแล้วกันนะผมจำไม่ได้นะทุกคนนะผมขอโทษด้วย <laughs> ผมจำได้แค่ภูเขาไฟดาวตกอะผมขอเรียกว่าอ่าสุนัขเพลิงแล้วกันนะครับจำไม่จำไม่ได้นะครับผมดอทไปครับผม ตีธรรมดาตีธรรมดาจะเป็นประมาณนี้นะครับอืม ได้อยู่ได้อยู่ในความเท่นะครับผม สวัสดีโอเด้งปั๊บโอ้โหกำลังจะดอทเลยใช่สุนัขเพลิงนี่เอาไปดิเอาไปก่อนเลยเอาไปก่อนเลยฮึบดอท เออดอทไม่ได้ดอทไม่ได้เมื่อกี้ดอทไม่ได้ครับเมื่อกี้มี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 หน่วงหน่วงนิดหน่อยหน่วงหน่วงนิดหน่อยภูเขาไฟฟูจิตองอุ้มนี่ครับผมก็จะ set area มานะครับสามสามที่นะครับผม set area มาสามที่นะฮะปับปับปับเนี่ยสถานะไฟลุกโชนนะไฟอะไรเพลิงอะไรเนี่ยเพลิงกำปั่นอะไรของมันนั่นน่ะนะครับผมลืมไปแล้วปับปับ ปับปับโอเด้งลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโอเด้งโอเด้งมึงลุกขึ้นมาโอเด้งมึงลุกขึ้นมาเออตายไปดิโอเด้งตายไปตายไปตายไป ตายไปมีฮอกเหรอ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 สุนัขเพลิงโอ้มไม่โดนไหวเชยดาวใครทำมันล้มวะดาวเฉยเลยคนละเกมมะเปล่าไอ้ชายกูนึกว่าเล่นผับจีไปดาวเฉย <laughs> เออไม่ได้เล่นบัลติรัสนานอยู่ๆก็ให้มันไปดาวซะงั้นนะครับผมดอนมาก่อนเลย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 นะครับผมยึดธงนะยึดธง วันนี้ยึดธงนะเพื่อนมึงช่วยกันยึดธงหน่อยดิเพื่อนรัก เพอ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 ภูเขาไฟดาวตกเฮ้ยไม่ใช่ภูเขาเพลิงอะไรสักอย่างลืมชื่ออีกแล้ว เออภูเขาไฟอะไรวะภูเขาไฟฟูจิ <laughs> เกี่ยวอะไรภูเขาไฟฟูจิไว้ชายฮึบสุนัขเพลิงเอ้ยคมเขี้ยวสุนัขเพลิงปั๊บเรียบร้อย เค โอ ไปหนึ่งฮะเหลือแค่คิดตัวเดียวฮะเหลือแค่กัปตันคิดครับผมมันจะหนาไปไหนแล้วนั่นนะมันจะหนาไปไหนอ่ะเออมาดิ มาดิชายมึงจะหนาไปไหนล่ะครับลูกรักเฮ้ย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 ขอเนื้อขอเนื้อขอเนื้อผมต้องการเนื้อผมต้องการเนื้ออย่างมาก ต้องการเนื้อครับผมต้องการเนื้อกูไปเอาเนื้อก่อนละกันกูไปเอาเนื้อก่อนละกันเอ้ยมันชาติหน้าชื่อภูเขาไฟดาวตกนะ skill เนี้ยนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยขอเนื้อเพื่อนโอ้โหไอ้เหี้ยเลือดมึงเต็มมึงเอาไว้เอาเนื้อให้กูวะไอ้สัสขอไปคำหยาบด้วยนะครับผมนะ กูว่าเข้าไปโอ้โหตายห่าไปดิครับผมตายห่าไปดิครับผมต้องการเลือดฮะเพื่อนแย่งเนื้อฮะต้องการเนื้อ นี่ทงกันหน่อยเพื่อนละ เพื่อนเพื่อนมึงยืนทำไมนะเซนโทมารู้มึงรอแปซิฟิต้าไงใช่ไม่ใช่แปซิฟิต้าป่าวะไม่แน่ใจอ่ะ <coughs> น่าจะเป็นแปซิฟิต้าแหละนะครับผม เออน่าจะใช่แปซิฟิต้านะครับ น่าจะเรียกว่าแปซิฟิต้านะไอหุ่นเหมือนคูมานะครับผม อ๋อโอเด้งกันโมโดคีไปดิกันโมโดคีไปดิกันโมโดคีมาโอเด้งมึงเจอคมเขี้ยวสุนัขกูแน่โอ้โหตายเลยโซโลกูฟันขี้แตกเลยฮะโซโลผมฟันขี้แตกเลยฮะสีแดงกับสีเขียวด้วยนะฮะ เอาละครับจังหวะนี้เราก็ยืนยืนตรงกลางเลยแล้วกันนะครับเราจะได้เดินวนรอบเสานะครับผมเขี้ยวสุนัขเพิ่งปักเข้าให้นะครับผมปักเข้าให้ปักเข้าให้ ปักเข้าให้มาดิพึบดอนมาก่อนโอ้โหดอนไม่ได้ดูธงดูธงดูธงเออยืนไว้ยืนไว้คุณโทมารู้ยืนไว้ยืนไว้ได้ข่าวว่ามีเคาน์เตอร์หรือตัวใหม่โคบี้มาก่อนเลยแล้วกันโคบี้ร่างนั่งสงครามมารินฟอร์ดนะฮะเนี่ยนะครับผมนะเป็นแบบสายวิ่งแล้วก็เหมือนแบบว่าเป็น support มากกว่านะครับเป็นแบบทั้งวิ่งทั้งฮิวเลยอะไรประมาณนี้นะครับเป็นสาย support มากกว่าเนี่ยดูทรงแล้วนะครับเพราะว่า skill สองมันเนี่ยที่มัน อาร์ อะไรของมันเมื่อกี้คือมันมีฮิวด้วยแล้วก็เป็นแบบเพิ่มความเร็ววิ่งด้วยนะแต่ผมยังไม่ได้ไปอ่านรายละเอียดอะไรเยอะมากมายนะครับสำหรับโคบี้นะโอเคได้อยู่คาตาสกิตานี้นะครับผม <coughs> โอเคครับผมตานี้ก็อยู่ที่ด่านมารินฟอร์ดนะครับผมนะเราจะมา สังหาร S กันนะครับผมเราสังหาร S มาดักคีให้เป็น S โดนัสกันนะครับผมนะเราจะมาสังหาร S เป็นโดนัสกันนะฮะมา เราคาตาสกิของเรานะครับผมก็ อี พี นี้เป็นคาตาสกิเนาะส่วนสำหรับคลิปหน้าเนี่ยก็จะเป็นโคบี้นะครับผมนะแต่ส่วนเซนโทมารุไม่มีนะครับเพราะว่าใครที่ได้ดูคลิปสุ่มเนี่ยคือมันไม่ออกนะครับผม เออนี่ฮะมันไม่ออกให้ผมเนี่ยโอเคเกมนี้เรามีโรเจอร์นะครับเราอ้อมเข้าข้างหลังครับผมเราอ้อมเข้าข้างหลังแบบที่เคยอ้อมเข้าข้างหลังโคซันอะไรครับเนี่ยมีเขียวครับผมเซนโทมารุนะมีเคาน์เตอร์ด้วยนะรู้สึกนะครับเห็นในกลุ่มมานะครับเห็นเขาบอกว่าจะมีเคาน์เตอร์ด้วยเนาะ นะฮะ สวัสดีกราฟแกจะสัตว์กับฉันใช่ไหมคมเขี้ยวสุนัขเพลิงเอาดิเฮ้ยกราฟดอนได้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 ภูเขาไฟดาวตกเฮ้ยภูเขาไฟอะไรวะอะไรมันดาวตกอะไรสักอย่างกูเลย <laughs> ลืมท่าไปแล้วครับผมลืมท่าหมดแล้วครับจังหวะนี้นี่อ่ะนี่อ่ะติดพิษตายไปดิกราฟติดไฟตายไปดิติดสาเพลิงไปดิสาเพลิงไปดิคล้ายๆซาโบ้แล้วตอนแบบเขาติดไฟอ่ะมันจะต่อยแบบระยะไกลคล้ายซาโบ้นะตัวนี้นะครับคล้ายๆกับซาโนะเนี่ยไอตัวไอตัวไม่ล้มเนี่ยไอตัวไม่ล้มนี่แหละไอตัวไม่ล้มนี่แหละคมเขี้ยวสุนัขเพิ่มปักเข้าให้ปักเข้าให้ปักเข้าให้ อะไรอะไรอะไรอ๋อในนี้เพื่อนเรานี่เพื่อนเราเรานี่เพื่อนเราเซนโทมารุมึงเนี่ยมึงห้าวเหรอกูไอจอมพลนะเว้ยเซนโทมารุ มึงเป็นแค่ยศอะไรกูลืมแล้วเหมือนกันเซนโทมารุเซนโทมารุเหรอเซนโทมารุล่วงไปดิไม้จิ้มฟันยี่ตูดตานโลกาพิภพโลเก <laughs> นะฮะจังหวะนี้นะครับผมอ่าฮะเมาโก้เมาโก้คมเขี้ยวสุนัขเพลิงไปดินี่ไงนี่ไงตามตามประวัติจริงๆไฟสีฟ้าของเมาโก้จะแรงกว่าไฟสีแดงนะครับหรือว่าแมกมาของผมนะครับแต่ว่าจารย์โอดาเนี่ยเขาเคยตอบคำถามมานะครับตอนที่มีคนถามนะครับว่าอ่าทำไมอ่าทำไมแบบไฟไฟสีฟ้าถึงถึงไม่ทำ damage กับไอ อาคาตาซุกิตอนที่ปะทะกันในสงครามมารินฟอร์ดนะครับอาจารย์โอดาบอกว่าเขาทำมาเนี่ยเพื่ออยากให้ไฟของไอเมาโก้เนี่ยเป็นในด้านของการเน้นการรักษามากกว่าในการทำ damage นะครับไม่สามารถทำ damage ได้นะครับผมนะถึงในความจริงไฟสีฟ้าเนี่ยจะแรงกว่าไฟสีแดงก็เถอะนะครับผมนะ ก็ซึ่งเอาง่ายๆคือก็แรงกว่าแมกมาของไออาคาอินุนะครับ บุกเข้าไปผมเที่ยวสุนัขเพลิงไอ้เหี้ยกราฟเกือบตายภูเขาไฟดาวตกฟูจิตูบตายไปดิ set area เพื่อนเอา area กูหายไปไหนเนี่ย area กูหายไปไหนเนี่ย set area แมกมากูหายไปไหน set area แมกมากูหายไปไหนไม่โดนไม่โดนไม่โดนกูไม่ไม่ไม่รับสถานะแต่ตอนนี้กูรับแล้วตอนนี้กูรับสถานะแล้ว ผมเขี้ยวผมเขี้ยวสุนัขเพลิงไปอีกทีผมเขี้ยวสุนัขเพลิงไปอีกทีอย่าโดนเพื่อนรัดก่อนโดนเพื่อนรัดไปก่อนโอ้ยลูฟี่ถามจริงถามจริงไม่มีตัวอื่นเล่นนะเพื่อนรักรีใหม่ก็ได้มั้งเพื่อน นี่ไงเมาโก้เมาหัวหน้าหน่วยหนึ่งเหรอเออหัวหน้าหน่วยหนึ่งเหรอหัวหน้าหน่วยหนึ่ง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 เหรอนะครับผมขออภัยคำหยาบด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีคำหยาบหลุดไปผมต้องกราบขออภัยจากใจจริงนะครับผมเอาเอาโอ้เฮ้ยตายได้ไงวะน่ะตายได้ไงอ่าบลูเอาไปเอาไปได้เลยเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยหมัดแบ็กมาชิมฟรีไม่คิดตังค์นะครับผมนะฮะเรียบร้อยตานี้นะครับก็ชนะไปอีกแล้วนะครับผมสำหรับแบ็กมาแต่ว่ากูไม่ได้ เอ็ม วี พี สักตาเลยว่ะผมไม่เข้าใจทำไมผมไม่ได้ เอ็ม วี พี สักตาเลยว่ะ เออผมว่าผมก็เล่นดีนะแต่ถึงจะไล่ค่าเยอะไปหน่อยก็เถอะแต่เกมที่ยึดธงกูไม่ได้ เอ็ม วี พี นะครับผมนะเออ โอเคครับผมเกมสุดท้ายก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ซึ่งเกมสุดท้ายเนี่ยเป็นด่านอ่า Thriller Bark นะครับผมนะซึ่งมันไม่ค่อยเป็นด่านที่ผมไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับผมนะก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับผมนะไม่ก็เล่นได้ก็ตาแรกกูก็เล่น Thriller Bark เนี่ยที่ผายเออจะเล่นไม่ได้ตรงไหนอะรอดูแล้วกันนะครับผมว่ามันจะต่างจากตาแรกยังไงอะนะครับผมนะเอาทำไมหนอ ทำไมหนอ ทำไมหนอซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอไปดิเออถูกหมดแล้วมั้งเนี่ยย่างอยู่นั่นแหละเฮ้ยดอทได้เฉยเลยดอทได้เฉยเลยใช้เอาไป เอาไปเอาไปเอาไป ภูเขาไฟดาวตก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 โอ้โหแตกสองไม่ได้ขับนอนแตกสองไม่ได้ขับนอนโอ้เสียงหลงกันเลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวกูตามไล่ฆ่าก็ดูซบกูไม่ตามกูดึงธงดีกว่า ไล่ฆ่าก็ดูซบไม่ฆ่ายากนะครับผมนะไม่เข้าถึงตัวจริงๆนะฮะ ยืนรอเพื่อนเออชาร์จไปโรเจอร์ไม่ต้องมาแย่งกูดึงธงมึงอะโรเจอร์ไปหมดยุคสมัยของมึงแล้วไอ้แก่ไอ้เฒ่าไปโรเจอร์นี่ยุคสมัยใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้วซาโบซาโบมึงมึงมึงมันแค่ไฟกระจอกกระจอกแมกมาแมกมาเป็นแมกมาที่แรงกว่าไฟเว้ยเฮ้ยเอาไปคมเขี้ยวสุนัขไฟเพลิงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตอนนี้ชื่อท่าเลยคมเขี้ยวสุนัขอะไรก็ไม่รู้ลืมไปอีกแล้วนะครับผมปั๊บปั๊บตับตีธรรมดาพอตับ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 ดอออกมาปุ๊บนี่ไงหนีหนีหนีไปก่อนนี่ไงเดี๋ยวลูฟี่มันสาวเดี๋ยวลูฟี่มันซอยเดี๋ยวลูฟี่ซอยหมัดนะครับผม ระวังลูฟี่มันซอยหมัดไว้ก่อนเลยอย่างแรกนะฮะลูฟี่มันจะซอยหมัดแล้วโอ้ภูเขาไฟดาวตกปับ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 นี่ไงลูฟี่ซอยหมัดเนี่ยดอทได้ไปด้วยตายไปดิ ดอทได้ก็ตายไปดิไอ้ลูฟี่อีกตัวใช่ไหมมีลูฟี่อีกตัวใช่ไหมมีลูฟี่อีกตัวใช่ไหมติดติดสถานะไปติดสถานะปับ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 เรียบร้อยฮะติดสถานะตายไปครับผมสวยเนี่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 ยเราเราทิ้งทิ้งไอ้นี่ไปด้วยนะครับทิ้ง area ไว้ด้วยนะครับผมทิ้งอ่า damage area ไว้ของเรานะครับเฮ้ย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 ธงตามได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค่าขนาดนี้ธงตามเฉยไม่ใช่แล้วอุ้ยอุ้ยโซโลโซโลฮึบปั๊บโอ้โหโคบี้มึงบังอาจนักนะมึงจำตอนอยู่สงครามไม่ได้เหรอมึงทำแข็งไม่มาช่วยมึงตายไปแล้วโอ้โหมันดอนได้ไงวะตัวนี้มันแม่นจังวะกูดอนได้เหมือนกันดอนเป็นคนเดียวไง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 ฮึบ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 โอ้โหเกือบตายเกือบตายมันโดนปักเกเกือบตายมันโดนปักเกเกือบตายมันโดนปักเกฮึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บภูเขาไฟแล้วตกตบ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 ดอนมาก่อนทีนึงดอนมาก่อนทีนึงดอนมาก่อนทีนึงไอ้ก๊อตอูซบล่วงไปดิก๊อตอูซบล่วงไปดิปับนี่อ่ะล่วงไปดิหมัดแมกมานะเว้ยเฮ้ยกูหมัดแมกมานะเว้ยแรงกว่าไฟนะเว้ยจะบอกให้เฮ้ยใครมาปั๊บดอนมาก่อนเลยโซโลคมเขี้ยวสุนัขหมาตุ๊บปับเรียบร้อยครับผมเกือบล่วงไปครับจังหวะนี้เกือบล่วงไปดิมาดิครับผมจังหวะนี้โซโลกำลังลุกครับติดดอนอยู่ครับโซโลกำลังจะลุกกูดอนหนีไปก่อนนะครับ step หนึ่งปับเรียบร้อยครับผมสาวหมัดเข้าไปที่หน้าให้ uppercut หน้าให้เป็นไงเป็นไงฮะจังหวะนี้อย่างกับภาคเรือยาวจังหวะนี้เริ่มเหนื่อยนะครับซาโบซาโบยังต่อยอยู่ครับซาโบยังต่อยอยู่ครับผมซาโบต่อยกับใครกูก็ไม่รู้ครับจังหวะนี้ซาโบน่าจะต่อยกับ อ่าต่อยกับ ต่อยกับเอสหรือเปล่าครับผมนะซาโบน่าจะต่อยกับเอสนะครับแล้วเอสมึงหนีทำไมอ่ะเอสมันหนีลงไปข้างล่างเฉยเลยแล้วมึงทิ้งโคบี้ไบอันไว้ทำมะเขืออะไรมึงทิ้งโคบี้ไบอันไว้ทำมะเขืออะไรอ่าฮะฮะธงกูจะโดนแล้วแม็กมาภูเขาไฟลาวาดาวตกปั๊บเรียบร้อยตรงหัวไปดิชายตรงหัวไปดิชายกูจ็อบมาฟังเช็ดแมนไปดิ นะครับผมเนี่ยก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเล่นมันนะถ้า skill แบบ skill สองมันไม่ cooldown นานนะถือว่าตัวที่ค่อนข้างที่จะเล่นมันอยู่นะสำหรับอาคาอินุนะครับสามารถความโกงของการเล่นธรรมดาเนี่ยมันสมกับเป็น อี เอ็กซ์ ไหมในด้านของ skill นี้ผมยังไม่รู้นะ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอืมอันนี้ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันต้องลองเล่นแล้วก็ลองลองศึกษาดูให้มันเยอะกว่านี้นะครับเผื่อที่จะแบบแน่ใจอะไรมากขึ้นนะเพราะว่า <coughs> เหมือนแบบว่าตีธรรมดามันยังเบาหรือว่ายังไงอยู่ก็ไม่รู้อ่ะผม ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะยังไม่พูดก่อนดีกว่านะครับเก็บเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปลองศึกษาแล้วค่อยไปแบบพิมพ์บอกหรือว่าตอนไลฟ์เนี่ยถามในเพจกันเอาแล้วกันนะครับผมนะแต่ถามว่า ควรหาไหมก็มันเป็น อี เอ็กซ์ กันเนาะก็ควรมีไว้อยู่แล้วนะครับควรเปิดอยู่แล้วในเรื่องของความโกงเนี่ยมันโกงอยู่แล้วนะครับ skill อะไรพวกนี้ก็ อ่า passive อะไรพวกนี้ใช้ได้อยู่แล้วนะครับผมนะเออนะครับก็สำหรับคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะ thank you for watching นะครับผมนะก็ใครที่ดูจบต้องขอบคุณมากจากใจเลยนะครับผมนะไว้เจอกันครับผมไปแล้วนะครับ